กิจกรรมใหม่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับฐานะของตู้แคปซูล ตู้กิจกรรมรูปแบบใหม่มาเยือนไทยเป็นครั้งแรกกับรูปแบบแคปซูลที่เขาว่ากันว่าแสนเกลือแสนเกลือ มาพร้อมกับของใหม่หลากหลาย พร้อมแหวน rerun ที่เป็นตัวไก่และแหวนม้างานนี้ต้องหาสักหน่อยเพราะเราขาดอยู่ไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์ใน เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนะครับกับ ตู้ของตัวกิจกรรมใหม่ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเสียงจารเนี่ยมันมีความแบบ แปลกๆนะครับ เพราะว่าพอดีเนี่ยได้ทำการเซตไมค์ใหม่นะถ้าเสียงเป็นอะไรยังไงก็ลองบอกกันได้นะครับถ้ามันแบบเอ้ยจารผมรู้สึกว่าอู้อี้เกินไปหรืออะไรเงี้ยก็ลองบอกกันได้เดี๋ยวลองปรับเพิ่มนะครับ ก็ทางด้านของตัวตู้ skin ไม่ใช่ตู้ skin ดิตู้แคปซูลเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้เสมอๆครับคือเราจะต้องเปิดทั้งหมด5เหรียญนะครับเพื่อรับตั๋ว1ใบในการสุ่มแมวกวักจริงๆเนี่ยมันมีการันตีนะครับจริงๆมันอยู่บนหัวแมวอ่ะจำได้ มันอยู่บนหัวแมวอ่ะ ของรางวัลก็จะเป็นมีพวกไส้กรอกมีพวกแหวนเปิด140ได้เลือกออฟได้นะครับ มันอยู่บนหัวแมวอ่ะแต่มันหายไปไหนไม่รู้อ่ะเนี่ย งงเหมือนกันนะครับจริงๆต้องอยู่บนหัวแมวแต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย โดยร้านสเตลล่าทำราคาไว้ให้นะครับเหมาจานลงไว้ในเพจแล้วก็ในชุมชนเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่อยากเผากิจกรรมนะครับแบบเหมาทุกวันทุกวันเป็นรายวันวันละ480 บาทมั้งเหมาทุกแพ็คไปเลยนะก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ แล้วของรางวัลที่มาจากกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีเป็นของใหญ่สุดเป็นอกหลงๆนะครับ ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เริ่ม turn นะครับเพิ่ม damage ท้ายสุด 30% สูงสุด 9 ชั้นนะครับและชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดโดยผลชุบชีวิตเนี่ยจะเกิดขึ้นได้สูงสุด1ครั้งต่อ1คนนะครับ แล้วก็ผล4ดาวทุกครั้งที่สวมใส่กระดูกวิญญาณ SP SP บวกซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าหลงหลงกระดูกเยอะนะครับหลงหลงกระดูกเต็มตัวเลยทั้ง SP แล้วก็ SP บวกที่เป็นฟิวชั่นนะครับ ฝั่งเรา damage เพิ่มขึ้น 25% ต่อชิ้นนะครับโคตรดีมากๆต่อชิ้นนะ แล้วก็5ดาวเมื่อฝ่ายใดตายนะครับ ฝ่ายเราที่อยู่บนสุดของแถบการกระทำจะได้เล่นทันทีและ unit อื่นจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแถบการกระทำได้ก็คือใน PVP ห้ามเร่ง turn ห้ามโดด turn นะ6ดาวนะครับเมื่อชุบชีวิตสำเร็จนะครับจะฟื้นฟูพลังวิญญาณเต็มและ reset cooldown และทำให้ unit นั้นกระทำทันทีในลำดับ speed เริ่มต้นคือได้เล่นทันทีด้วย แต่จริงๆถ้าที่กระดูกส่วนใหญ่กระดูกที่เป็น SP บวกแบบนี้มันจะได้แค่4ดาว5ดาว6ดาวจะเป็น PVP สู้คนซะมากกว่านะครับ แต่ว่า buff ได้ถือว่าเยอะเนี่ย ถือว่า buff ดูจงขึ้มอยู่นะคือให้ buff ที่เยอะเพราะว่าตัวหลงๆมันมีกระดูกฟิวชั่นเยอะด้วยแหละแล้วก็กระดูกธรรมดารวมกันมันก็หลายชิ้นจัดเลยและไม่มีแบบจำกัดด้วยว่าต้องกี่ชิ้นได้กี่ชิ้นนะครับและจะมีเป็นกระดูกขานะครับกระดูกขาน้องเซียเซียฟิวชั่นนะติดควบคุมรับ damage เพิ่มขึ้น 10% ต่อ 3 สถานะควบคุมนะครับสูงสุดที่มี 4 ดาวนะครับเมื่อศัตรูติดสถานะควบคุม3ชนิดขึ้นไปนะครับหลังจากเราใช้ skill 1 หรือ 8 จะยืดเวลา สถานะควบคุมนั้นออกไปอีก 5 ดาวนะครับเมื่อศัตรูตายในสายป้องกันหรือสาย support เปิดใช้งานเขตแดนหรือว่าเกราะป้องกันขอบเขตนะครับ เซลเซียจะใช้งาน skill ติดตัวทันทีสูงสุด 1 ครั้งต่อศัตรูแต่ละตัว 6 ดาวนะครับหากว่าเซลเซียเป็น unit ที่มี speed สูงสุดในทีมเมื่อใช้ skill 1 หรือ 8 ศัตรูได้รับ damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้น 50% สูงสุด 300% ใช้ skill ติดตัวเสียงหยกแตกทันที 1 ครั้งติดได้สูงสุด 1 ครั้งและสูงสุด 6 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้จริงๆมันมีการันตีจริงๆนะเดี๋ยวจารย์แป๊บนึงนะจารย์ขอเราแบบคิดก่อน จารย์ไม่รู้ว่าจารย์ตั้งชื่อคลิปไว้ว่าอะไรจารย์ไปหาไม่เจอ ไปหาแล้วก็ไม่เจอนะครับแต่ว่าจารย์เหมาหมดแล้วกัน 4,800 เอามา สักทีละ50แล้วกันทำใจไม่ได้ 4,800 ก็คือเดี๋ยวเราจะมาหาของอันนี้นะครับส่วนใหญ่ของนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นมีขาธรรมดาใช่ไหมแล้วก็จะมีแหวนครับจารย์ขาดแหวนนี้อยู่เพราะว่า ตอนนั้นที่จารย์ทำไว้มันยังไม่เต็ม 600,000 damage หายไปเยอะมากนะครับออสการ์เป็นคนถือ นะที่จารย์ต้องการนะครับตอนนี้จารย์มีอยู่ 530,000 นะครับต้องการ7วง ต้องการ7วงเลยโอ้เยอะอันเนี้ย จะถึงไหมเนี่ย7วงนะครับ โดย7วงที่ว่ามานี้นะครับก็จะ ได้จากทีเนี้ย6วงแล้วก็ได้จากอันนี้วงหนึ่งก็ได้แต่มันต้องได้140เลย งั้นไปกันเลยแล้วกันครับ กดไม่ต้อง skip ก็ได้ เนี่ยมันต้องให้ได้แต้มน้อยๆครับ ถ้าอยากได้ใบบนไวๆอ่ะเฉลี่ยส่วนใหญ่ถ้าที่จารย์คิดนะครับคือประมาณ 15-20 ใบ อ่ะ10 ใบครับโอ้10 ใบเกือบถึงแล้วครับ อ่ะ15 ใบได้มา1ใบครับ15 ได้1นะครับ โอ้เมื่อกี้ไม่ได้ด้วย20ด้วยครับคือมันถึงการันตีแล้วมันบวกไปอีกนะครับ ของรางวัลเล็กๆส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ2 ใบครับ ประมาณ20 ต่อ 1เลยเนี่ยถ้าเป็นเงี้ย โชคดี15นี้ออกครับ3ใบที่ได้มานะครับมันสูงสุดได้50ใบการันตีอกน่าจะ50มั้ง มันไม่ขึ้นการันตีให้ยังงงว่ะ จริงๆมันมีนะการันตีอ่ะ ได้มาแล้วครับ แหวนครบได้เลย6วงแล้วก็ ถ้าได้อีกอันหนึ่งก็จะดีมาก ได้หินมา30จริงๆหินก็ต้องการแหละแต่มัน50ได้ไหมแบบ30หน่อยขึ้น นะครับ จริงๆได้มาวงนึงแหละ แต่ก็ถ้าทำ600,000ได้จารย์ว่ามันก็คุ้มแหละสำหรับจารย์30แล้วกัน โอเค15ครับ โอเค30ได้มา2ใบเท่ากับ15ได้1จริงๆมันเหลือเศษโชคดีจากครั้งก่อนๆมาเลยวนถึงนะครับ เราเปิดไป85แล้วนะครับ skip ไปเลย30โอ้โหหิน90ก้อนแล้วครับ จริงๆเราเหลือเติมพวก19บาทนะครับ19บาท2อันได้6เหรียญ จริงๆก็ อีกสัก15สิ แต่ว่าที่เหลือน่าจะเป็นรอเปิดรายวันเอานะครับใช้เพชรเอาใช้เติมเงินเสริมเอา โอ้โหไม่ถึงด้วย รอบหน้าได้การันตีครับ ถ้าเปิดไป105แล้วขาดอีก40ครั้งเนี่ยเราก็ได้แหวนเลือกออฟด้วยนะ ฮึบ โอเค จริงๆจบได้เลยครับ เติมรายวันเพื่อเปิดแบบขำๆเพิ่มเติมได้ครับ หลักๆคือ ได้แล้วครับที่ต้องการนะครับ หลักคือได้แล้วที่ต้องการ12วงครับถือว่าคุ้มนะเนี่ย12วงในราคาประมาณ 3,000 เพชร นะครับ12วงคุ้มเลยหรือใครจะซื้อพวกรายวงรายวันเสริมๆไปก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยแบบ เฉลี่ยเปิด มันก็เป็นถือว่าเป็นรอบรีรันแหละมันเลยพ่วงกิจกรรมอื่นๆของอย่างอื่นมาด้วยนะครับแล้วหากว่าใครมีหลงชิ้นเนี้ยนะครับเรียกได้ว่าเสี่ยวปายมาก็ยังคงแทนที่ได้ยากยิ่งมีกระดูกชิ้นเนี้ยมันเป็นกระดูกแบบ เทวะองค์การ9สีอ่ะมันจะทำให้ตัวหลงบัฟแรงขึ้นสุดๆไปเลยเสี่ยวปายก็คงต้องแบบ นั่งมองไปอีกสักแพ็คหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เสริมอีกหนึ่งอย่างนะครับกิจกรรมในรอบนี้จะมีเป็นอีกหนึ่งอย่างคือฉายามาให้ด้วยนะ ฉายาทางด้านของเวทแคทนะครับ ก็คือเป็นฉายาที่เอาไว้เพิ่ม damage 990 200 นี่เหมือนเดิมแล้วก็อันที่2ในการต่อสู้ทุกครั้งที่ฝั่งเราโจมตีปกติ1ครั้ง damage ทั้งทีมเพิ่มขึ้น 3% สูงสุด 300% อ๋อฉายาแมวแน่เลยอะ เมื่อฝั่งเราจบ turn โดยไม่ใช้ skill ใดๆนะครับฝั่งทั้งเราจะได้โจมตีเป้าหมาย1ครั้งเอฟเฟกต์นี้แสดงได้ กับ unit ได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นอ๋อก็ได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่า แมวมันมีบางครั้งที่ buff ไงเวลา buff เท่ากับว่าเราไม่ได้ตี นะครับหรือว่า เราไม่ได้ออกโจมตีเนี่ยหรือไม่ใช้ skill ใดๆเลยอาจจะเป็นหลงๆก็ได้นะ อ๋อเมื่อศัตรูจบ turn โดยไม่ใช้ skill ก็คือเล่นตีกระดูกนั่นแหละศัตรูไม่ได้เล่นเลยจบ turn ไปแล้วก็สุบซาบสุบซาบตีเพิ่มเติมทำให้แมวเก็บ stack ได้เร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมตู้แคปซูลที่มารอบแรกนะครับ จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้หวังอะไรเลยนะ จริงๆจันเล็งเอาไว้แค่นี้นะครับ เพราะว่าของรางวัลสเต็ปเนี่ย skin มันก็ไม่ได้เป็น skin ดีเดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็น่าจะเปิดจากรายวันที่เหลืออีก 2 วันที่เหลือ นะครับ ในการเปิดไปเรื่อยๆอาจจะได้สักใบ2ใบอะไรเงี้ย ถือว่าปิดจบ ด้วยงบประมาณนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ได้มา 12 วงเลย ก็เลือกแล้วก็ เผื่อทำเป็น 801,000 802,000 803 อะไรพวกนี้เพิ่มเติมเสริมๆเข้าไปนะก็ถือว่าโอเคเลย จริงๆ เวลาหาของในตู้นี้มันจะมีแหวนที่เป็นแหวนสำหรับฟิวชั่นนะครับถ้าถามว่าแหวนม้าแหวนอะไรพวกนี้ฟิวชั่นกับอะไรก็เนี่ยฟิวชั่นกับพวกนี้ครับสีทอง ส่วนอันนี้เอาไว้ขึ้น 990,000ไปขึ้น 1 ล้านอะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ก็ขึ้น 990,000 ขึ้น 1 ล้านจะใช้แหวนพวกนี้ในการเอามาใช้งานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูรักแค่ฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนขอให้โชคมีชัยโชคชัยมีวันทุกคนนะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมได้อยู่ในกรอกโค้ด WK02 กับช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ